เรื่องราวของหนึ่งชายสองหญิงนะฮะนี่ teaser
อ่า
พี่แอมดูนะ
ครับผม
คือเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับบนเตียงแบบฟัดฟาดแซบๆเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้าเรื่องบนเตียงไม่เคยดูนะอายหนูอายมาก
นะฮะ นี่ แอบมาก
เอ้ยอายมาก
<laughs> จะมาแอบอะไรแบบนี้แล้วการสวิชนะคือตอนแรกเป็นเปรี้ยวอยู่นะฮะพอหมุนตัวกลับมากลายเป็นปูเป้เกษริน
ครับผม อ่า แล้วผมจะเชื่อ เนอะ
นี่คุณหนิงปณิตาเขาคิดมาหมดแล้วนะ
เฮ้ยแต่สวยนะนี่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 
เนี่ยเนี่ยแล้วช็อตที่แบบซูมเอาออกมานะเป็นยังไงนี่มิกนะฮะคือสองสาวอยู่ในอ้อมกอดของมิก
อ่า ผมอยาก ผมอยากจะสิงร่างคุณมิกตอนนี้เลย
เหรอจริงเหรอ
ใช่ผมอยากจะเป็นตอนนี้เลย
เออแต่ได้ข่าวว่าเบื้องหลังการถ่าย teaser อันเนี้ยคุณมิกก็คือแบบว่าเขาเกร็งกล้ามแบบอย่างรุนแรงเลยนะเพราะว่าสองสาวต้องแบบต้องอยู่ในอ้อมกอดเขาไง
ยังไง เหรอฮะ ธรรมดานะสองข้างเลย
เออน่าอิจฉาจริงๆ
แต่เรื่องนี้ได้ดูแน่นอน
ฮะคือไม่รู้ว่าจะอิจฉาใครนะฮะแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ชมกัน
วันที่ อ่า ครับ
เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังนะฮะการถ่าย teaser ละครเรื่องนี้กันหน่อยครับ
จ้ะ
ห้าสี่สามสอง ทุกคนนิ่งไป
พอจะหมดแรงนะพอ
ระวังเสื้อตก
แต่อย่าเพิ่งติ๊กแค่นั้นเอง
ภาพที่ทุกคนเห็นไปนะครับผมสวยงามมากๆครับ เบื้องหลังเป็น comedy ครับ
เบื้องหน้าดูจริงจังเบื้องหลัง comedy มากพูดเลย เป็น teaser ที่อาจจะทำให้ทุกคนอะอยากดูละครเรา มันน่าดูนะ มันดูแบบอุ๊ยดูน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรแน่เลย
คนเห็นไปนะครับผมสวยงามมากๆครับ เบื้องหลังเป็น comedy ครับ
เบื้องหน้าดูจริงจังเบื้องหลัง comedy มากพูดเลย เป็น teaser ที่อาจจะทำให้ทุกคนอะอยากดูละครเรา มันน่าดูนะ มันดูแบบอุ๊ยดูน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรแน่เลย
เนี่ยกล้ามขึ้นเลย เมื่อกี้เปรี้ยวอยู่เมื่อกี้เปรี้ยวกล้ามขึ้นนานมาก
ใช่ หนูแบบ
กัน ฉันรักคุณครับ
teaser เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ บอกไว้เลยค่ะว่าในละครแซ่บกว่าเยอะเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะ พี่เปรี้ยวจัดเต็มมาก แล้วก็คุณกันก็เต็มแล้วก็วิมาลาก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
มีมารับไม่พลาดอะไร
ไม่ <laughs> วิมาลาก็ไม่น้อยแน่นอนค่ะ
โอ้โห